เห็นไหม นี่ครับ
เฮ้ย โคตรเท่
เท่ไหมแล้วตัวแค่นี้คือเหมือนเหมาะกับเลี้ยงในบ้านในตู้น่ารักน่ารักเลย
เวลาวิ่งอาหารดุ๊กดุ๊กดุ๊ก สวัสดีครับผมนนท์ไปเรื่อยเปื่อยครับตอนนี้พี่นนท์อยู่ที่มินิซูนะครับผมเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับโอ้โหคอมเมนต์อยากจะให้มาที่นี่กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็วันนี้มาสมใจแล้วครับมารอพี่โอ๊ตตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่งนะครับตอนนี้พี่โอ๊ตก็อยู่ตรงนี้แล้วนะครับผม
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับพี่โอ๊ต อันนี้ ซี อี โอ มินิซูนะครับผม ที่มินิซูผมไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเลยเยอะมากของเป็นร้อยๆชนิดเลยให้พี่โอ๊ตนำทัวร์เลยวันนี้
อ่า อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวพาทัวร์ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
อ่า
ไป
เอาจริงๆนะครับแค่เดินผ่านมานี่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าสถานีไหนก่อนเลยนะครับพี่เผอิญเห็นตัวนี้
ครับ
ตะกรวดใช่ไหมพี่โอ๊ต
ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็นจระเข้แคระอันนี้น่าจะหกหกปีแล้วถ้าผมจำไม่ผิด
แค่จากธรรมชาติหรือว่า
สายพันธุ์เขาครับใช่มันได้เต็มที่ก็แค่เมตรกว่าๆเข้าไปเข้าไปเทียบไหม
สายพันธุ์เลย ไม่เปิดดูได้ไหม เข้าไปเทียบ
<laughs> เข้าไปยืนเทียบได้ อ่ะ
ดุไหมอ่ะ
ของผมถือว่าไม่ดุ
ถือว่าไม่ดุใช่ไหม
<laughs> ถือว่าไม่ดุแต่ก็เป็นจระเข้อยู่ดีไงมันมันก็ยัง
อ๋อ มันก็จะมีแว้งเหมือนกัน
เวลาเวลาหิวหรือเวลาจับอ่ะโอเคแต่คงไม่ถึงกับลุ
ครับ แต่คือตรงนี้อยู่ได้ใช่ไหม อ๋อ
<laughs> อ่ะเข้าไปดูเข้าไปดูเดี๋ยว
แล้วพี่โอ๊ตมาเข้ามาก่อนเหรอ
ถ้า ถ้ามันมาเราเท้าทีทีทีมันไป
อ๋อได้ได้อ๋อ เฮ้ยเขาต้องกลัวเรา
อ่ะ
อุ้ย อันนี้โตเต็มที่ยังพี่โอ๊ต
ผมว่าได้อีกนิดเดียวเองครับ
ได้นิดเดียวเฮ้ยถือว่าตัวไม่ใหญ่อะเนี่ย
ไม่ใหญ่ก็อยู่ในนี้สบาย
อ๋อโหนี่อยู่กับพี่โอ๊ตมาหกเจ็ดปีแล้วแต่ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจระเข้เนี่ยห้ามนำเข้าแล้วมั้ง
ใช่ครับ ใช่ใช่จระเข้จริงๆ เอ่อก็ไม่แนะนำให้ใครเลี้ยงอ่ะเพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่ต้องต้องใช้ความรับผิดชอบหลุดไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเครื่องเรื่องของกรงเรื่องของนิสัยของมันอ่ะผมว่าไม่แนะนำ
พิพิเศษ ใช่ ไม่ใช่ว่าจะมีตังก็จะเลี้ยงกันได้นะครับจระเข้
เออจริงๆไม่แนะนำให้เลี้ยงกันหรอก <laughs> ครับ
ไม่แนะนำแต่อันนี้ก็เราก็เป็นรุ่นแรกๆแต่บอกก่อนนะครับที่นี่ สัตว์ทุกชนิดมีใบอนุญาต
ใช่ใช่
นะอันนี้ไม่ใช่จระเข้ไทยนะครับ
อ่าเป็นจระเข้นอก
อืม
พี่กล้องไม่เห็นนะหยิบขึ้นมาให้ดูหน่อยดิ
กล้องไม่เห็นใช่ไหม
อืม
อ๋อนี่อันนี้คือเขาก็ต้องกินธรรมดามีลูกเจี๊ยบ
<laughs> ครับใช่
โยนไปนี่เขาจะบึ้บไหม
อาจจะอิ่มแล้วเราลองดูก็ได้
อาจจะอิ่มนะครับผมดูนะครับผม
อ่ะ
ด้านข้างนะครับ เตรียมเตรียมเนี่ยเตรียมเตรียมตกใจละ นี่นายนายอิ่มแล้วใช่ไหม
น่าจะอิ่มแล้วครับ
แต่ถ้าอยู่ข้างล่างไปผมไม่ไม่ล้วงนะครับอันนี้อันตรายนะไม่ล้วง
ใช่ใช่
สักนิดนึงนะ
ผมเคยเห็นแต่รูปภาพ
<laughs> อืม
ที่แบบว่าหัวตัวเล็กๆปากสั้นๆ
อ่า
ตากลมๆคือตัวนี้
ตัวนี้ใช่แต่ตัวนี้เวลายิ่งโตยิ่งยิ่งปากสั้นลง
เอ้าเหรอ
ปากสั้นแล้วก็ตาแบ๊วเลยแล้วฟันจะเหยินออกข้างๆใช่ฟันเหยิน
ฝันเย็นนี่ผมก็เริ่มเริ่มเหยินแล้วเหมือนในพวก
ใช่ใช่ใช่ยิ่งแก่ยิ่งเหยิน
อืม ไปแล้วเสียว
<laughs>
<laughs> เสียวแต่ก็ถือว่าเชื่องอยู่นะ
เสี่ยงเพราะปกติมันจะถ้าจระเข้ปกติมันจะพุ่งชาร์จเลย
อ่ายิ่งไอ้เค็มน้ำเค็มเนี่ยโอ้โห
อืมน่ากลัว
ระหว่างทางอันนี้เดี๋ยวมาอันนี้
อันนี้เดี๋ยวค่อยพามาชม
สัตว์ป่าหายากครับผม หาอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
<laughs> ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่
ดำน้ำอยู่ ดูแล้วอันนี้ก็เลี้ยงเล่นอุ้ยอันนี้
เลี้ยงเล่นอันนี้ Gila monster
กีล่านี่คือที่มันมีพิษใช่ไหม
ใช่ครับเป็นกิ้งก่าหนึ่งในสองชนิดบนโลกนี้ที่มีพิษ
หนึ่งในสอง
ใช่อีกตัวหนึ่งเขาเรียกอ่า อ่า bearded lizard
ครับ
นะครับก็จะเป็นกิ้งก่าที่เป็นตัวสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
อืม
แล้วก็มีตัวนี้นี่แหละที่ก็เขามีพิษอยู่ตรงฟันกรามหมายถึงว่า
ฟันกรามเหมือนเขี้ยวหลังเหรอ
อาหารเคี้ยวหลังใช่เขาต้องต้องเคี้ยวเหยื่อสักพักหนึ่งก่อนมันถึงจะฉีดพิษ
อืม อ๋อ ครับ
แต่ว่ากัดแว้งกัดแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยบางทีอาจจะถากๆก็ไม่เป็นไร
ถ้ากับคนเนี่ยถือถือว่าพิษตายไหม
สำหรับคนเป็นโรคหัวใจเด็กตัวเล็กแล้วก็คนป่วยอยู่แล้ว
อ่า
ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะตายได้
เพราะว่าภูมิต้านทานเราเนาะ
อ่าแต่ว่าพบรายงานน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบปวดบวมเหมือนโดนแมงป่องหรือโดน
อื
งูพิษอ่อนกัดอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ม ครับ วันนี้สวยนะสวยแต่การเลี้ยงเนี่ยก็ต้องเราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจ
สวยสวย ไม่แนะนำ คือ <laughs> มันมันมันไม่เหมาะกับเอามาจับเล่นอ่ะมันเป็นสัตว์ที่เหมาะกับใส่ตู้สวยๆ
ใช่ เอาไว้ชื่นชมนะฮะ
ใช่ใช่นี่อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้
ไหนๆก็มาเลยค่ะแล้วตัวนี้เป็น
เฮ้ย จิ้งเหลนไฟ
โอ้โหพูดจะเสียเลย
<laughs> เดินเห็นแวบๆเปิดนี่
เขาเรียกเดี๋ยวเปิดนี่เดี๋ยวเปิดนี่ดูอ่ะหนึ่งสองสาม นี่ดูหาง
เฮ้ย นี่ด้วนเหรอพี่ออส
ไม่ด้วน
ไม่ด้วนใช่ไหม
เขาเรียก shield tail
Shield tail
ใช่เดี๋ยวว่าอาจจะ
shield แปลว่าอะไรพี่ออส
shield ที่แปลว่าโล่เดี๋ยวหยิบให้ดูทำไมถึงเรียกใช่
หางโล่ ไม่มีหางกระดิ่งนะ
นี่ทำไมเขาถึงเรียกหางโล่ เห็นไหม นี่ครับ
เฮ้ย โคตรเท
เท่ไหมแล้วตัวแค่นี้คือเหมือนเหมาะกับเลี้ยงในบ้านในตู้น่ารักน่ารักเลย
่ เวลาวิ่งหางดุ๊กดุ๊กดุ๊กเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่อ่าเวลาเขาเข้านอนอ่ะเขาจะอยู่ในรูอย่างนี้แล้วเอาหางปิดไว้อย่างนี้
ในรูอ๋อธรรมชาติเขาอยู่ในรู
ใช่เขาเขาจะขุดรูเตี้ยๆอย่างเงี้ยครับ
ครับแล้วหางปิดรู
แล้วก็ เอาหางปิดรูไว้อย่างนี้เวลางูอะไรจะเข้ามากินมันไปไม่ได้แล้วเพราะมันติดหาง
ครับ อ๋อ
เอออันนี้คือการป้องกันตัวตามธรรมชาติ
แล้วงูมันก็ไม่คิดว่าเป็นหางใช่ไหม
มันเห็นอะไรแข็งๆมันไปไม่ได้มันก็เหมือนมันตันอยู่ในรูเงี้ยมันก็ไปไม่ได้แล้วครับ
เออ
มันก็ไม่ถูกกินเวลามันนอนมันก็จะเอาตูดออกมาอย่างเงี้ย
เป็นการป้องกันตามธรรมชาติเนาะ
ใช่ครับ
ขอดูหน้าหน่อยครับหน้า
อืม นี่ตัวผู้
เฮ้ยหน้าก็เหมือนเบียดอะ
นี่ตัวผู้ตัวผู้จะมีสีฟ้าอยู่ใต้คอ
ตัวผู้ตัวเต็มที่ตัวแค่นี้
ใช่
โอ้แล้วไข่เท่าไข่จิ้งจกแล้วมั้งเนี่ย
ไข่ไข่ไข่น้อยมากครับไข่ประมาณสี่ถึงแปดฟองไข่เล็กๆเลยครับ
และไข่ก็คือการไข่ในรูเหมือนแย้ใช่ไหม
ขุดหลุมฝังอะครับ
คนหนุนฝัง
อ่าขุดหลุมแล้วก็วางไข่แล้วก็ฝัง
ได้ลูกมั้งหรือยังเนี่ยพี่วะ
ผมยังไม่ได้ผมเพิ่งเพิ่งเริ่มทำ
อ๋อเฮ้ยสวยน่ารัก
หายากตัวนี้ของอ่าเอธิโอเปีย
ไอเดียเปีย ชอบชอบชอบ เมื่อกี้ก็นึกว่าไม่มีอะไรนะเนี่ยในนี้
มันดุกดิกมาก
อ่าปิดปิดครับปิด พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตมีอึ่งอ่างเลยเนี่ย
<laughs> เต่าเต่า
อ๋อเต่า
อันนี้เพื่อนให้มา
นี่ให้กล้องดูโอ้โห
<laughs> เต่า
เมื่อกี้แวบแวบนึกว่าอึ่งอ่าง
เต่าซุป ซุปเปอร์แมน
เต่าซูเปอร์แมน
<laughs> ไม่รู้เต่าอะไรแต่ว่า เพื่อนเขาเพาะแล้วก็
อ๋ออันนี้น่าจะเกิดจากการ
มัน มันน่าจะพิการนะครับใช่ผิดปกติ
ผิดปกติใช่ไหม จริงๆเลี้ยงสัตว์อย่างพี่โอ๊ตก็ดีนะแบบเริ่มจากแนวรักอะดูดิแบบอันนี้ก็มันส่วนมากก็ไม่ได้ขายแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ได้ขายครับเลี้ยงเลี้ยงเล่นใช่คือมันเพลินอ่ะผมว่ามันมันเลี้ยง
เก็บใช่ไหม
ได้ทำงานที่เราชอบอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เพลินๆวันวันไม่ทำอะไร
เพลินเพลิน โอ้นี่ก็เพียบเลย แนวปลา
ใช่
นี่เอาทุกอย่างเลยนะ
<laughs> เลี้ยงทุกอย่างใช่
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ
สัตว์เลื้อยคลานปลา
สัตว์ปีกเอาหมด
สัตว์น้ำนี่มีนางเงือกหรือยัง
โอ้โหอยากมีเหมือนกันนะเออดูที่ไหน
อ๋ออย่างใช่ไหม อันนี้ปลาอะไรพี่โอ๊ต
นี่ปลาปอดส่วนใหญ่ผมชอบปลาปอดปลาที่มันโบราณโบราณอะไรเงี้ยครับใช่
ปลาปอด ปลาปอดคือปลาโบราณใช่ไหมพี่
ปลาปอดก็คือตรงตัวมันเลยมันขึ้นมาหายใจด้วยปอดมันใช้ปอดในการหายใจ
เอาอันนี้ไม่มีเหงือก
เป็นมีเหงือกแต่ไม่ค่อยได้ใช้มันเหมือนเหงือกเหงือกมันหดรูปแล้วก็ใช้ปอดแทนเพราะว่าในธรรมชาติบางทีช่วงที่มันหน้าแล้งมันไม่มีน้ำเลย
ครับ
มันก็อาศัยปอดมันเนี่ยแหละเอออยู่ใต้ดิน
อยู่ใต้ดิน ก็ตามอันนั้นก็ปลาปอดใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่อันนั้นเป็นตัวยักษ์ของแอฟริกา
วู้ใหญ่อย่างนี้เลย
ตัวใหญ่ใหญ่มากอืม
อันนี้ปอดปะ
นี่ปอดเหมือนกันแต่
อ้าวปลาปอดมีเกล็ดเหรอ
จริงๆปลาปอดมีเกล็ดแต่ว่าถ้าของของแอฟริกาหรือของเซาท์อเมริกาเนี่ยมันจะเป็นเกล็ดเล็กๆเหมือน
อ๋อเป็นเกล็ดเล็ก
เออเรามองไม่ค่อยเห็นแต่ว่าตัวเนี้ยพิเศษก็คือของออสเตรเลีย
ๆครับ
มันจะเป็นเกล็ดใหญ่ๆแล้วก็ครีบมันจะเป็นเหมือนใบพายอ่ะ
อืมเมืองไทยมีปลาปอดไหม
เมืองไทยไม่มีปลาปอดธรรมชาติไม่มีนะ
มีแต่แค่ปลาทูหนาอะไรปลาทะแงะอะไรพวกนั้นใช่ไหม
เออใช่ใช่แต่ว่าคนเคยเลี้ยงแล้วแต่ว่ามันคนละกลุ่มกันนะ
เคยเลี้ยงนะ อ๋อ คนละกลุ่มกัน
อืมใช่คนละกลุ่มกัน
เฮ้ยสวยสวยสวย ใหญ่มาก
ตัวใหญ่
นี่เทียบกับแขนนะครับเนี่ย
<laughs> แล้วดุด้วยนะ
ดุด้วย
ใช่ใครเลี้ยงปลาปอดนี่มันมันเลี้ยงได้ตู้ละตัว
อ๋อมันมันอยู่ด้วยกันไม่ได้
ไม่ได้ครับใส่ปลาใส่อะไรมันกัดขาดครึ่งหมดเลย
ผมเห็นเฟซพี่โอ๊ตให้อาหารเม็ด
อ่าใช่ใช่
แล้วมันเอา คีบ
ตัวนี้ตัวนี้
เอาคีบปาดแล้วก็ดูดเข้าไป
<laughs>
เออตัวนี้เหรอ
ใช่ครับจริงๆเขาก็กินพวกสิ่งมีชีวิตในน้ำนี่แหละ
ลูกกุ้งใช่ไหม
ใช่ใช่ไอ้ตัวนี้เนี่ยเอามือแหย่ไปมันกัดเลยเนี่ย
กัดกัดเลือดไหมมีฟันไหม
มีมันมีฟันคู่เงี้ย
ฟันคู่
เห็นคนงานเคยโดนเหมือนกันตอนไปขัดตู้อะไม่รู้ไง
อ๋อ
ผ่านหน้าจริงๆเอาไม้แหย่ก็กัดนะ
บุบเลยใช่ไหม
ใช่
โหดแต่ยังมันไม่เห็นนะมั้งเนี่ย
ถ้าเคาะเขาเหมือนเคาะเขาจะรู้ว่าแบบเนี่ย ว่ามันมาละอืม
นี่โอ้อ้วนจริงๆเลย ตัวนี้น่าจะหลายปีแล้วเนี่ย
ใช่นานแล้วครับ
อันนี้คือตัวที่เคยไม่ค่อยสบายใช่ไหมพี่โอ๊ต
ใช่ตัวนี้เนี่ยเริ่มจากตอนช่วงน้ำประปาเค็มอะครับ
อ๋อที่มันมีข่าวกรุงเทพน้ำประปาเค็ม
อ่า เออใช่แล้ว แล้วเหมือนเราก็ปกติเราเคยเปลี่ยนอยู่แล้วอะน้ำน้ำเต่าเราเปลี่ยนแบบ
ครับ
สามวันสี่วันครั้งอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
กลายเป็นว่าไตเขาไตเขาวาย
อ๋อตัวนี้ไตวาย
ไตวายตอนแรกไตวายแล้วก็ผมก็ว่าทำไมเขาไม่กินข้าวเลยแล้วก็ เหมือนคอบวมตัวบวมหมดเลยเพราะบวมน้ำข้างใน
ไตวายกับไตไวนี่เหมือนกันไหม
ถ้าถ้าไตวายอะตายไวแน่นอน
อ๋อ
<laughs> แต่ว่าโชคดีคือรู้ก่อนแล้วก็ไปหาหมอแล้วก็ฉีดยาขับน้ำออกอะครับ
อ๋อ
ซึ่งหมอก็บอกว่าหมอเขาก็ไม่เคย ขับน้ำในสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันเพราะว่าเต่าน้ำเนี่ยไม่รู้จะขับน้ำยังไงมันมีแต่คนมีแต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มันสามารถใช้ยาขับน้ำแต่ปรากฏว่ามันเซ้นกับยาก็คือมันขับน้ำออกมาได้ก็เลยหายคือคือ
ครับ เหมือนหมอเขาจะได้ประสบการณ์ด้วยเนี่ย
ใช่ผมอยู่บนบกอย่างเงี้ยเดือนกว่าๆเลยนะเดือนกว่าๆเลย
ให้เขาขับน้ำ
ใช่ครับคือลงน้ำบ้างแต่ว่าตื้นๆให้เขาเหมือนแบบมีน้ำกินบ้างจะได้ไม่แห้งน้ำอะไรเงี้ย
พอเวลาไตวายก็จะเป็นแผล
ไตวายเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแผลแต่ว่าแผลเนี้ยเกิดจากการฉีดยา
เกี่ยวไหม ฉีดยา
เพราะว่าผมต้องฉีดทุกวันเลย
อ๋อไอยาขับน้ำใช่ไหม
ใช่ยาขับน้ำแล้วก็ตอนที่เขาบวมน้ำมันก็ปอดติดเชื้อด้วยโหหนักมากตอนนั้นเหมือนตายแล้วอ่ะ
ครับ
แล้วก็ผมคือจะยกไปโรงพยาบาลมันไม่ไหวไง
อืม
ก็หมอให้ยามาฉีดเองผมก็ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเข้าอะไรเงี้ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่มันพลาดเหมือนถึงว่าอาจจะเข้าไม่ลึกอะไรมันเนื้อมันก็เลยเนื้อตายเพราะมันโดนยา
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่ไตหายแล้วแต่เป็นแผลอ่ารักษาแผลเดี๋ยวแผลหายเดี๋ยวเอาลงน้ำละ
รักษาแผล อ๋อ
น่าไม่น่ามีปัญหา
ตัวนี้พี่พี่โอเลี้ยงตอนโตหรือตอนเด็ก
ผมได้มาก็โตแล้วแต่ว่าก็อยู่นี่นานแล้วเหมือนกันแต่ตัวนี้ คิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าสามสิบปีนะตัวเนี้ยใช่ตัวนี้นานแล้ว
ๆตัวเนี้ยเนาะ สิบกว่าปี คือ
เอาเรื่องนะ
เอาเรื่องเลย
<laughs> เอาเรื่องนะ
ผมพยายามอยู่ด้านหลังนะครับไม่อยากอยู่ด้านข้างอยู่ด้านข้างนี่โคตรอันตรายเลย ใหญ่มาก ตัวผู้ตัวเมียพี่ตัวผู้
ตัวผู้ตัวผู้จะใหญ่ตัวเมียมันจะไม่ใหญ่
อืม
ถ้าจะเลี้ยง alligator แล้วอยากได้ใหญ่ๆอ่ะหาตัวผู้
หาตัวผู้ดูยังไง
อืม ตัวผู้ดูง่ายๆคือหางมันจะมันจะยาวเลยครับแต่ว่าบางคนไปซื้อไซส์แบบเนี้ยไซส์เท่าไข่ไก่อ่ะหางมันยาวทุกตัว
ครับ อ๋ออย่างนั้นยังดูไม่รู้
ดูยากอาจจะรู้แต่แบบต้องเอามาเทียบหลายๆตัว
อืม
แต่ว่าถ้าจะเอาให้ดีรู้เพศชัวร์ๆก็ประมาณฟุตหนึ่ง
ไซส์ฟุต
อ่ามันจะเห็นหางแบบชัดเจนเลย
อ๋อนี่หางมาเกือบครึ่งนี่เลยนะเนี่ย
หางหางยาวแล้วก็มันจะมีตูดอยู่ตรงนี้เลยครับ รูรูตูดมันอยู่ตรงนี้
อ๋อคล้ายๆเต่าญี่ปุ่น
อ่าใช่แต่ถ้าเกิดตัวเมียมันจะหดเข้าไปหน่อยใช่ไหม
ถ้าตัวมีหางประมาณไหนพี่โอ๊ตถ้าจากตรงนี้
แค่ประมาณนี้ครับ
ประมาณข้อประมาณข้อเท้า
อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ไม่ใช่
แต่ในตัวผู้คือมาวนมานี่เลยนะครับ
ใช่หางยาว
อ๋ออันนี้คือเทคนิคแต่ถ้าตัวเล็กๆไม่รู้
ดูยากครับผมยังดูไม่ได้เลย
ครับ น้องไปพักก่อนนะครับผมเมื่อกี้ยกมาอ่ะคราวนี้ยกเก็บไหม
อ่ะยกกลับ
ข้างในมันมืดเนาะ
กรงนี้มันจะเป็นพวกอีกัวน่าเป็นส่วนใหญ่ที่
อีกัวน่า
ใช่ใช่ที่ทำไว้ก็จะเป็นพวก rhino เป็น blue caiman
ครับ
แล้วก็อีกัวน่าที่อยู่ที่เกาะพวกแคริบเบียนอะไรเงี้ยครับที่ตัวหายากตัวนี้เป็นลูก
อืม
blue caiman
แย่ไปแล้วยังไม่ได้ถามเลยว่ากัดหรือเปล่า
ไม่กัดไม่กัดไม่กัด
อ๋อไม่กัดใช่ไหมครับ
เราเลี้ยงแต่เล็กๆไง
พี่โอ๊ตเลี้ยงขายหรือเลี้ยงเล่น
อ่าจริงๆส่วนหนึ่งอ่ะเลี้ยงเลี้ยงเล่นเลี้ยงชอบคือพอมันมีเยอะอ่ะ
ครับ
เราก็แบ่งบ้างอะไรเงี้ยครับ
อ๋อมีมีเยอะก็แบ่งบ้าง
อ่า แต่คือส่วนตัวชอบชอบอะไรที่มันแบบแปลกๆสีสันสวยๆอะไรเงี้ยอืม
อ๋ออันนี้คือเข้าข้างในได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้เดี๋ยวพาไปดู
อ่าไปไป
นี้คร่าวๆประมาณสี่ชนิด
สี่ชนิด
สี่ชนิดใช่แต่ว่าถ้าที่เนี่ยเราจะเน้นเน้นหนักไปที่ไรโน่
อ๋อไลโน่
ไรโน่ใช่เพราะว่าเราเอาพ่อแม่พันธุ์มาจากสวนสัตว์ที่ยุโรป แล้วก็มาขยายพันธุ์ที่เมืองไทย
อ๋อ ครับคือพ่อมาเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว
อืม อ่าเป็นไซส์รุ่นๆดีกว่า
อ๋อไซส์รุ่นรุ่น
อ่าไซส์รุ่นๆแต่ว่าเราซื้อแบบซื้อแบบมีใบอนุญาตอะจากสวนสัตว์เขาแล้วก็เรามาเพาะขยายพันธุ์ต่อที่นี่แล้วก็จริงๆโอ้ได้มาหกปีแล้วครับ
ครับ อ๋อตอนนี้น่าจะได้ลูกกันหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย หกปีแล้ว
หกปีได้ทุกปีปีหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบฟองออกเป็นตัวจริงๆก็ประมาณแปดสิบอะไรเงี้ยครับอืมแปดสิบ
อ๋อ อันนี้คือตลาดไทยหรือเรือส่งนอกเนี่ยพี่โอ๊ต
คือเราไม่ได้เน้นขายพวกนี้เราเน้นเพื่อเอ่อศึกษาวิจัยแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงเพื่อชอบส่วนตัวเออครับส่วนส่วนใหญ่
ชอบ นี่ชอบนะครับ
<laughs> ไอ้
สนองนี้ตัวเองใช่ไหมพี่โอ๊ต
ที่ไม่ใช่ที่คือที่เห็นบางทีมันก็เป็นลูกของลูกอีกทีใช่เพราะว่าตอนเราเอามาเรามาแค่สามสามคู่เองจะมีพวกอีกัวน่าที่มาจากแคริบเบียนที่ผมบอกอ่านี่ตัวนี้เหหาตั้งนาน
เป็นลูกแล้ว อุ้ย หาตั้งนานนี่
<laughs> ผมก็มองหาตั้งนานตัวนี้คือ white rhino
ไวไลโน่
ใช่ครับ white rhino พวกนี้จะเป็นอีกัวน่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์หมดแล้วบางคนจะมองว่ามันก็คืออีกัวน่าเขียวหรือเปล่าจริงๆมันใช่นะมันเป็นชื่อวิทย์เดียวกับอีกัวน่าเขียวเลยสมัยก่อน
อ๋อ
แต่ตอนหลังเนี่ย เกาะของแคริบเบียนมันจะเป็นแบ่งไปเกาะหมู่เกาะย่อยๆอีกหลายเกาะเลย
ครับ
ซึ่งแต่ละหมู่เกาะเนี่ยก็จะมีอีกัวน่าแบบนี้หน้าตาไม่เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เนี่ยพอนักท่องเที่ยวเอาหมาเอาแมวหรือว่าแม้แต่คนเข้าไปเนี่ยก็ถูกบุกรุกที่ครับ
ครับ อ๋อ
ทำให้สายพันธุ์แท้ๆในธรรมชาติตอนนี้เริ่มหายเริ่มหมดแล้วตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบสิบปีแล้ว
จะไม่มีแล้ว โอ้นี่นี่คือเขาแสดงปฏิกิริยาคือเชื่องใช่ไหมครับเนี่ย
<laughs> เขาอยากน่า
อยากจะให้เราลูบหัวใช่ไหม
น่าจะเล่นด้วยนะเนี่ย
โอ้อยากเล่นด้วยได้ยิ้มยิ้ม
ไม่แต่เขาเป็นอีกัวน่าที่ค่อนข้างจะก้าวร้าว
อ๋อ
หวงถิ่น
ครับ
หวงถิ่นมาก
แล้วหน้ามีเขาเบาเขาเหมาน้ำมันอย่างนี้ด้วยเหรอ
นะฮะ
ดำๆจุด
อ๋อดำๆนั่นคือแต้มของเขานะครับคือจุดเด่นของสายพันธุ์นี้ตัวสีขาว
ๆครับ
แล้วก็จะมีจุดๆที่ตัวเป็นกระทั่วตัวเลย
อ๋อ
อ่าจะสวยมาก
สีนี้คือสีธรรมชาติเลยใช่ไหม
ธรรมชาติเราไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรเลยใช่
พี่โอ๊ตยังไม่ได้ทำอะไร อ๋อ เฮ้ยสวยอันนี้ตัวผู้แน่นอน
ใช่ ตัวผู้นู่นตัวเมียตัวเมียจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ว่าจะก็ยังมีสีโทนแบบเทาๆ
มันตัวเมีย ตัวเขาก็ไม่ใหญ่เนาะ
ขาวๆอยู่ ตัวเมียใหญ่ได้กว่านี้นิดเดียว แต่ตัวผู้เนี่ยจะเล็กกว่าอีกัวน่าเขียวนิดหน่อยครับ
อ๋อ ครับ
อืม
แจ่มแจ่มอุ๊ยสวยมากตัวนี้ชอบครับผม
ครับ
ระวังนะครับพี่โอ๊ต ไอตัวเนี้ยเนี่ยระวัง
<laughs> ระวังหาย
ระวังหาย
ว่าแล้ว
<laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือแสงแดดเพียงพอใช่ไหมครับ
จริงๆแสงแดดพอแล้วนะครับอ่าเพราะว่าช่วงเช้าแดดมันก็จะส่องมาประมาณครึ่งกรง
อ่า
อ่าประมาณนี้ครับ
พระอาทิตย์ขึ้นทางโน้น
ใช่ครับแล้วก็ตกเย็นฝั่งนี้ก็จะโดนแทนก็สลับกันโดนจะไม่โดนแบบเต็มๆเพราะว่าจริงๆสัตว์เลื้อยคลานชอบแดดก็จริงแต่ก็ไม่ใช่ว่าชอบต้องต้องแจ้งกลางแจ้งหรือว่าต้องโดนแรงๆอ่ะ
แค่แค่แผ่วๆก็พอ
อืมเอาแค่พอใช่ จริงๆแสงที่เรามองไม่เห็นบางทีมันก็เข้าพวก
ครับ
ยู วี เอ ยู วี บี
ออกแบบโรงเรือนก็มีส่วนสำคัญนะพี่โอ๊ตใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้สองข้างไม่ใช่ว่าพระอาทิตย์มาแนวนี้
ใช่ ใช่เพราะว่าเราเราต้องดูแนวทางของตะวันของแสงด้วยอืม
เรียบร้อยเลย ครับ
ทุกชนิดเลยไม่ใช่ไม่ใช่เลื้อยคลานอ่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็จำเป็นเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่มีแสงเนี่ยสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างล่างมันไม่โดนเผาขึ้นมาเลย
อ้าวเหรอ เป็นเชื้อโรคเลย
ใช่มันจะหมักหมมมากอืม